สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง spookpuii channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็จะมาสอนแต่งรูปแบบในตัวอย่างเลยค่ะ เป็นรูปหยดน้ำตาร้องไห้นะคะ บอกไว้เลยว่าใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีก็แต่งได้แล้วค่ะ แอปนี้นะคะชื่อแอปว่า ibispaint นะคะ หากพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ โหลดได้ทั้ง Play Store และ App Store ค่ะ โหลดง่ายมากแล้วฟรีด้วยค่ะ เรามาชมกันเลยดีกว่าว่าเราจะแต่งแบบไหนแต่งอย่างไร แล้วใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีจริงไหม มากันเลยค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือหน้าตาของแอปค่ะ อันดับแรกนะคะ พี่จะให้เรากดที่แกลเลอรี่ของฉันค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ เรากดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากดบวกค่ะ ด้านล่างนะคะ เมื่อเรากดบวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการกด อืม นี่เลยค่ะ เห็น layer อันนี้พี่ขอลบอันเก่าก่อนนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ที่เป็นเลขหนึ่งค่ะ อันนี้คือ layer ของเรานะคะ เราจิ้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็กดบวกค่ะ เพื่อเป็นเพิ่ม layer ขึ้นมาค่ะ อ่า เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็ต้องเช็คให้ดีนะคะ เราอยู่ layer ที่สองหรือเปล่า เพราะ layer ที่หนึ่งเราจะไม่ไปยุ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดให้มันลงมาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เห็นรูปยางลบไหมคะ ของพี่เป็นรูปยางลบ แต่ของคนอื่นๆ อาจจะไม่ได้เป็นรูปยางลบก็ได้นะคะ ให้จิ้มเข้าไปค่ะ แล้วเลือกแปรงสีค่ะ อ่า เมื่อเลือกแปรงสีเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเช็คตรงนี้อีกทีค่ะ ตรงสีนะคะ ว่าเป็นสีดำหรือเปล่า แปรงนะคะ เราสามารถเพิ่มขนาดลดขนาด เพิ่มขนาดลดขนาดแบบนี้ได้เลยค่ะ วิธีทำง่ายๆ ใช้สองนิ้วนะคะ นิ้วโป้งและนิ้วชี้นะคะ ซูมเข้าไปค่ะ แบบนี้ ซูมเข้าซูมออกได้เลยค่ะ สะดวกมาก นี่เราจะทำการซูมเข้าไปนะคะ นี่ เราต้องการตรงตาใช่ไหมคะ เราก็วาด อ่า ใหญ่ไปใช่ไหมคะ เราก็กดกลับข้างบนได้นะคะ กดกลับหรือจะใช้ลบก็ได้ค่ะ แล้วพี่ก็จะทำการ ลดขนาดนะคะ นี่เลยค่ะ ลดขนาด อ่า ประมาณ อุ๊ย ไม่นิยมกดค้างนะคะ อ่า กดค้างนี้สีเปลี่ยนแล้วเอาใหม่ค่ะ เป็นสีดำนะคะ เหมือนเราลากอย่างเดียวค่ะ เราไม่ต้องจิ้มค้างนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นสีดำอย่างนี้ อ่า ตรงตาอีกหน่อย ตรงนี้อีกนิดนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วนี้เราก็เพิ่มขนาดตามใจชอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะทำการแต่งไปนะคะ อ่า เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะ เราไปกดที่แปรงสีต่อค่ะ แล้วเราก็กดที่ยางลบค่ะ อ่า แล้วแต่คนก็ได้นะคะ คนชอบ แต่พี่ว่าตรงช่วง ช่วงแก้มอะ น้ำตามันจะแบบไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะคะ เราก็ทำการลบปรับแต่งใช้เวลาสักพักของเรา เอาที่เราสะดวกเลยค่ะ ถ้าไม่พอใจเราก็ลบทิ้งไปเขียนใหม่เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็น้ำตาของเรานะคะ น้ำตาของเราจะเป็นแบบไหนก็ได้ ชอบแบบไหนก็ได้ อ่า อ่า ตรงนี้จุดน่าจะลบเกินไป เราก็เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนยางลบ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนยางลบเนี่ยค่ะ ไม่ได้ยากเลยค่ะ พี่จะใช้การกดกลับเอานะคะ นิยมกดกลับด้านบนเนี่ยค่ะ อืม น้ำตาก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า อีกข้างเราก็ตกแต่งให้เป็นสีสันหน่อยๆค่ะ เราจะลากยาวมาสองอันก็ได้ อืม หรือเราจะทำการลากยาวสองอัน แค่นี้พอดีกว่านะคะ อืม เมื่อเราได้แบบนี้แล้วค่ะ เราวาดน้ำตาเราเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่แปรง แปรงของเราค่ะ เห็นไหมคะคำว่าฟิลเตอร์นี่เลยค่ะ ฟิลเตอร์ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เกิดกดมาครั้งแรกก็จะเจอคำว่าทั้งหมดนะคะ ให้เราเลือกไปที่รูปแบบค่ะ รูปแบบเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลื่อน เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ เลื่อนไปเรื่อยๆ หาคำว่าหยดน้ำตาโค้งมนนะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ ก็เราจะปรับให้เป็นศูนย์นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นศูนย์แล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ใบหน้าสวยๆ ร้องไห้สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ อ่า เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กากบาทออกค่ะ แล้วเราก็กด ปุ่มลูกศรนี้นะคะ แล้วกด บันทึกเป็น พี เอ็น จี นะคะ อ่า แล้วก็มีอีกอย่างนะคะ บันทึกเป็น พี เอ็น จี พื้นหลังโปร่งแสงนะคะ โปร่งใสนะคะ พูดผิดค่ะ คือกรณีนี้คือ พี่ทำให้เป็นรูปวงกลมใช่ไหมคะ เข้าพื้นหลังโปร่งแสงปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นวงกลม อ่ะ เมื่อกี้นั้นลั่น ลบไปลั่นบันทึกไปแล้ว ก็จะเป็นรูปวงกลมนะคะ แต่คือตรงนี้พี่ก็เป็นรูปวงกลมแหละ อ่า อ่า อันนี้เดี๋ยวมาสอนให้ ละเอียดอีกทีดีกว่า วันนี้เอาแค่นี้พอก่อน และเรียบร้อยนะคะ แล้วนี่ก็ไปชมรูปเราได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดการอัพ การแต่งรูปต่างๆ พี่จะมาอัพเรื่อยๆเลยค่ะ หากสนใจตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะคะว่าอยากแต่งแนวนี้อยากแต่งแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ